สวัสดีครับซีวันนี้บ้านของไมนาอากาศสดใสนะฮะ ตะวันกำลังขึ้นครับผม เดี๋ยววันนี้ไปดูคลิปครับผม น้องหมาสนุกๆครับผมยูทูบเบอร์ที่ดีต้องไม่เอาเปรียบผู้ชมนำเสนอแต่สิ่งที่เป็นความจริงครับผมจะต้องไม่หลอกลวงครับผมคุณถึงจะไปได้สวัสดีครับ อะไรอีก เอาดึงไอ้นี่นอนแล้วขี้เกียจแล้วขาแล้วเอาดึงดึง ดึง โอ้โห เอาดึง โชว์จังเลยโชว์จังเลยอะดึง มีปะ หืมมีปะ อืมเอาดึงไปมีควายที่มีมีควาย กองนี้มั่ง เอาดึง โอ้หักไม้ใหญ่เลยโอ้โห ดึง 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 พวกตัวใหญ่นี่ขี้ค้านยืนดูแล้วอ่ะ ค้านแล้วอ่ะตัวเล็กแล้วอ่ะมันขยันอยู่ถุงเงินนะจังเลยนะอ่ะดึงดึง มีไฟลุย จะเกิดจะมาตีกันเองซะแล้วแย่งกันซะแล้ว ปัง ปังมาตีกันเองได้ไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มากัดกันเองเลย แย่งแย่งกันทำไมล่ะ อืม มันขัดมันแล้วคันหมัด